สวัสดีครับ คลิปนี้เรายังอยู่กันที่ Kanchanaburi พาเพื่อนๆมาคาเฟ่บรรยากาศดีๆ วิวสวยๆที่ The Curve Cafe ร้านนี้วิวดีมาก ลมพัดเย็นสบาย บอกเลยอารมณ์เหมือนเที่ยวภาคเหนือมากๆ อาหารและเครื่องดื่มของร้านก็จะมีหลายๆเมนูที่ใช้ความหวานจากอินทผลัมแทนน้ำตาล อร่อยดีครับ ร้านจะอยู่ในบริเวณเดียวกับวัดถ้ำเขาปูน ถ้าจะมาเที่ยวอยากแนะนำให้เพื่อนๆมาใกล้เวลาที่รถไฟจะวิ่งผ่านร้าน จะได้เก็บภาพสวยๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย